ยอดมากสุดยอดมากนี่ความจักรี นี่เห็นไหมนี่สโลแกนที่เราเขียนราชวงศ์จักรียิ่งใหญ่เกรียงไกรนำชาติไทยสู่การเป็นผู้นำโลก นี่คือจุดสำคัญ พอดี อยากหาคนถามอยู่พอดี สุดยอดมากนะนี่คือความเป็นชาติไทยเนี่ย เราเห็นความยิ่งใหญ่มาตั้งแต่บรรพบุรุษที่เรากอบกู้ชาติบ้านเมือง เรามีเอกลักษณ์ของเรา นี่คือความเป็นชาติไทยนี่ไม่มีประเทศใดเสมอเหมือน เพราะ เรามีพุทธศาสนาเขาเรียกว่าพุทธศาสตร์เป็นหลักชัย เห็นยังเพราะพุทธศาสตร์นั้นเป็นศาสตร์เหนือทุกศาสตร์ พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนาแห่งความจริง แล้วก็ทำได้จริง และเป็นที่พึ่งของทั้งสามโลกได้ นี่คือว่าพุทธศาสตร์ไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นั่นเป็นสิ่งที่ปรนเปรอกิเลสตัณหาเป็นเรื่องของ รูปเป็นเรื่องของกายภาพ เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก แต่พุทธศาสตร์เป็นเรื่องของปัญญา เป็นเรื่องของธรรมาภิบาล เป็นเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของกฎที่เราต้องเข้าใจ นั่นคือพุทธศาสตร์ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่ธรรมชาติมีอยู่ แต่พระเจ้าของเราตรัสรู้ธรรมจักร คือออกจากธรรมชาติเรียกว่าเหนือทุกข์เหนือสุขเหนือเหตุเหนือผล เหนือสิ่งเหนี่ยวรั้ง หรือสิ่งเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง อันนี้ก็พุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นนี่ประเทศไทยของเราเป็นจอมปราชญ์ เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทุกพระองค์นั้นท่านคือยึดพุทธศาสตร์เป็นหลัก แล้วปกครองแบบพ่อปกครองลูกนั่นคือคำสั่งของพระพุทธเจ้าของเรา ให้ปกครองพระสงฆ์นิกรเหมือนลูกของตัวเอง นี่คือจุดสำคัญนะทีเนี้ย จุดสำคัญ โดยเฉพาะราชวงศ์จักรีของเราเนี่ย ไม่ใช่ราชวงศ์อื่นไม่สำคัญนะ วันนี้โดยเฉพาะราชวงศ์จักรีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มองเห็นความสำคัญตรงนี้ที่ องค์พระเจ้าตากสินของเรา มอบถวายที่ดินเป็นพุทธบูชา เพราะฉะนั้นพระพุทธบรมวงศ์จักรีนี่ก็เลยต้องสานต่อ พระเจ้าตากสิน โดยทำให้ประเทศไทยของเราเป็นเมืองแก้วเมืองทอง เห็นไหมที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านเขียนไว้ใน นามของ รัตนโกสินทร์ เรียกว่าย่อลงมาคือกรุงเทพ คำว่ากรุงเทพนั่นก็คือเป็นเมืองสวรรค์ แต่ละท่าน นี่คือต้นแนวที่ กำลังพัฒนาสังคมโลกของเรา ให้เป็นเมืองแก้วเมืองทองเมืองสิงห์ไพร ตั้งแต่ต้นราชวงศ์จักรีเป็นต้นมา นี่ทั้งหมดนี้เนี่ยอย่าลืมนะว่าบูรพามหากษัตริย์ของเราทุ่มเทพระวรกายแม้แต่รัชกาลที่ 9ของเราเนี่ย ทรงพระปรีชาญาณมาก ก็จะสานต่องานทั้งหมดเนี่ย สืบต่อมาตลอดนี่คือบูรพามหากษัตริย์ของเราสืบต่อมาตลอด ไม่ได้เหมือนชาติอื่นนะ ชาติไทยไม่เหมือนชาติอื่นนะ เรามี องค์พระมหากษัตริย์เรามี พระพุทธศาสนาเป็นแกนหลักในการยึดเหนี่ยวให้ประชาชนนี้เดินตาม ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นชาวพุทธ มันก็เลยมีแต่ความสงบร่มเย็นมาตลอด พอสงบร่มเย็นมาตลอดมันเลยเกิดการประมาท ทีนี้ความวิบัติมันมาจากไหนทีนี้ ความวิบัตินั้นมันมาจากกลุ่มที่ไม่รู้จริง เข้าใจนะไม่ใช่เขาไม่ดีนะ เกิดจากกลุ่มที่ไม่รู้จริง ที่อกตัญญูต่อแผ่นดิน ต่อสถาบัน คิดว่าจะทำเองได้ มองออกไหมตรงนี้ นั่นแหละมันก็เกิดความวิบัติเกิดความหายนะขึ้น นะ นี่ที่จริงถ้าเราเข้าใจนะ อย่างพระพุทธก็ดี พระพุทธเจ้ามี เป็นบุคคลจริงเป็นศาสดาเอกของโลกเขาเรียกว่า เป็นผู้ประกาศ พุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งพุทธะคือรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาให้โลกได้ปรากฏให้โลกได้เดินตาม ให้คนทั้งโลกได้เดินตาม แล้วก็ใช้หลักของธรรมศาสตร์ คือหน้าที่กฎเกณฑ์ที่มีอยู่ที่นั่นเองนี่คือว่าหลักธรรม คือหน้าที่ที่เธอต้องทำต้องทำต้องรู้ต้องเห็นต้องเป็นต้องเข้าใจอย่างรู้แจ้ง อันนี้คือหน้าที่ที่สัตว์โลกที่มนุษย์ทั้งหลายมีอยู่อย่างนั้นเองเพราะว่าตถาตาเขาเรียกว่าธรรมศาสตร์ แต่ที่เป็นธรรมล้วนๆเนี่ยที่เป็นอยู่อย่างนั้นคือหน้าที่หน้าที่หน้าที่ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม้แต่มนุษย์ที่เกิดขึ้นมานี่ต้องเข้าใจว่าดีเป็นอย่างไร เลวเป็นอย่างไรนี่แหละที่ว่าธรรมะที่ มนุษย์ทั้งหลายควรรู้เพราะเป็นธรรมะของมนุษย์ที่ต้องเลือกเป็นเลือกมาปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าถ้าทำบาปปุ๊บที่อยู่ของเราจะอยู่ในนรก ถ้าทำบุญปุ๊บ เราที่อยู่ของเราก็จะอยู่ที่สวรรค์ แต่ถ้าเราเดินตามพระเจ้าคือ เหนือบุญเหนือบาปหมายถึงว่าละชั่วทำดีทำจิตของพวกเราให้ผ่องใส สลัดความโลภสลัดความโกรธสลัดความหลงออกตามอริยสัจสี่ ให้เห็นทุกข์ที่แท้จริงให้เห็นเหตุเกิดทุกข์ที่แท้จริงและเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด พวกเราก็จะเดินเข้าสู่ความหลุดพ้นหมายถึงว่าออกจากกองทุกข์ทั้งมวลนี้ได้ นี่เป็นสัจธรรมที่พระเจ้าของเราได้ตรัสไว้ ซึ่งมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ยึดหลักนี้แต่ทีนี้มันนานเกินไปจนหย่อนยาน มันก็เลยสะดวกสบายจนเกินไป มันก็เลยเกิดผู้มีอำนาจที่มาครอบงำ และส่งเสริมในสิ่งที่ผิดเกิดขึ้น อันนี้แหละมันเลยเกิดวิปริตผิดเพี้ยน นะถึงบอกว่านี่เลยคือความสำคัญที่ตอนนี้เราตั้งจิตเจตนาเนี่ยเพราะเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของคุณของแผ่นดินหลวงพ่อดีเป็นพระก็จริงนะหนึ่งก็ในฐานะของที่มาทำคือลูกของพระพุทธองค์ อันที่สองก็คือในฐานะของลูกของพระเจ้าแผ่นดินเข้าใจยัง เราเนี่ยถ้าเรามองเห็นความจริงแล้วเนี่ยสถาบันครอบครัวเนี่ยเรามีพ่อแม่ลูก เข้าใจนะสถาบันของพุทธศาสนาก็คือเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มองออกไหมแล้วทีนี้เราก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นสงฆ์ เข้าใจยังเรามีพระพุทธเรามีพระธรรมคือดวงปัญญาแล้วเราก็เดินตามที่เรียกว่า เราเป็นสงฆ์ทั้งหมดเป็นลูกของพระพุทธเจ้าลูกของพระธรรมเห็นไหมเราก็ยังมีพระมหากษัตริย์พระราชินี ที่ฐานะของเราพระองค์ก็เหมือนพ่อของเราเพราะฉะนั้นพระสงฆ์นิกรทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นพี่น้องกันเป็นลูกของพระองค์ถ้าเรามองเช่นนี้นี่ความเป็นประชาธิปไตยความยิ่งใหญ่ความเสมอภาค มันก็จะเกิดขึ้น เราก็จะปกครองกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะเราเห็นหน้าที่ของเราที่เป็นพี่น้องกัน แต่ตอนนี้เรามาเจอต่างชาติยุแยงแต่แกงรั่วให้เราขัดแย้งกัน ให้เราแข่งแย่งกันมันก็เลยเกิด ภัยพิบัติขึ้น มันก็เลยคลอนแคลนไปทั้งหมดเพราะระบบมันไม่ดี ไม่ใช่ระบบไม่ดีเพราะคนมันไม่ทำตามหน้าที่ คนไม่เห็นธรรม คนไม่เข้าใจธรรม นะเนี่ยตรงนี้เราจะนี่เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงให้คนรู้จักธรรมมากขึ้น การศึกษาต่อไปนี้นี่ไม่ต้องเรียนอะไรมาก ให้เรียนเรื่องหน้าที่ของตัวเอง ที่มีต่อตัวเองที่มีต่อสังคมที่มีต่อชุมชนที่มีต่อประเทศ ให้มากขึ้น แล้วมันก็จะรับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆตามหน้าที่ของตัวเอง แต่นี่ข้อผิดพลาดของตะวันตกคือให้เห็นบทบาทของสิทธิ แต่ไม่เห็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาตะวันตกเข้ามาครอบงำประเทศไทย ก็เลยมีแต่สิทธิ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 แม้แต่ประธานาธิปไตยก็สิทธิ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  มองออกไหมตอนนี้ ประชาธิปไตยหาแต่สิทธิและเสรีภาพ มันผิดวัตถุประสงค์ของเบื้องต้นของกฎเกณฑ์แห่งธรรม ของความเป็นธรรม เราเป็นพระสงฆ์นิกรเราเป็นชาวไทย เราต้องรักและหวงแหนแผ่นดินไทยเลยในเมื่อเรารักหวงแหนแผ่นดินไทยเราต้องรักษาไว้ที่แผ่นดินรักษาไว้ยังไงก็ช่วยกันทนุถนอมบำรุงส่งเสริมให้คนดีมีหน้าที่ในการบริหารประเทศ ให้คนดีได้มีโอกาส ในทำงานทั้งหลายทั้งปวง เข้าใจจุดนี้ไหมทุกคนมีหน้าที่ที่จะดูแลปกครองแผ่นดินของตัวเองที่อยู่ที่อาศัยของตัวเอง มีหน้าที่ที่จะพัฒนามีหน้าที่จะช่วยกัน บำรุงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดความเจริญรุ่งเรืองเรามีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบ ให้เกิดขึ้นอย่างเช่นไม่ใช่ไปต้องคนนั้นทำต้องคนนี้ทำไม่ต้องให้เคยทำเรานี่แหละไปทำนะอย่างที่ป๋าแหงกำลังทำหน้าที่ที่จะออกสื่อทีนี้ออกสื่อนี่มันขายไม่ค่อยออก นี่แหละเพราะนั้นป๋าแหงก็ตรงนี้ไปป๋าแหงต้องวิวัฒนาการใหม่ นะต้องเอาคนดีนะที่ชื่นชมคนดีนะ ทุกวันนี้นี่ข่าวดีขายไม่ออก เพราะสังคมเนาะสาธุ
ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับพระเดชพระคุณได้พูดถึง วิทยาศาสตร์แล้วก็พุทธศาสตร์ก็ทำให้กับผมได้คิดอีกนั่นแหละครับ ครับ